ตอนที่หว่านข้าวลงไป
ค่ะ
หญ้าขึ้นมาแทนเพราะว่ารอน้ำฝนมานานมากดิฉันไม่แน่ใจว่าช่วงปลายเดือนของกรกฎาจะช่วยได้หรือเปล่าก็คือฝนตกที่อุบลแต่มันจะมาถึงโคราชไหม
ค่ะ ค่ะแต่ตอนนี้ทางด้านภาครัฐก็เร่งช่วยเหลือมาตั้งแต่เดือนกรกฎาแล้วค่ะ
ฝนหลวงนะคะฝนหลวงนะคะก็อยากจะให้เขาเรียกอะไรข้าวขึ้นแทนหญ้าดีกว่านะจะได้เกิดความเสียหายกันไม่เยอะโดยเฉพาะเกษตรกรตอนนี้ก็เจอปัญหาที่ข้าวราคาประกันต่ำมากจากภาครัฐ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ในอดีตรวยกันช่วงหนึ่ง ช่วงนี้ก็เจอ
ใช่ ตอนนี้ก็ราคาตกต่ำ
เพราะว่าไฟแรงด้วยนะไฟแรงด้วยอะไรหลายๆอย่างใช่ค่ะมาดูข่าวต่อไปกันบ้างดีกว่าค่ะ
ใช่ ภัยแล้ง ค่ะ ค่ะก็มาดูกันที่ทางด้านสวนผลไม้เมืองจันทบุรีกันบ้างนะคะก็ได้เตรียมที่จะทำเกษตรสีเขียวค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะก็ได้มีนโยบายที่จะขับเคลื่อนนะคะเมืองเกษตรสีเขียวนำร่องใน6จังหวัดด้วยกันค่ะโดยกรมพัฒนาที่ดินนะคะในฐานะหน่วยงานหลักที่ดูแลด้านปัจจัยพื้นฐานนะคะก็ได้ขับเคลื่อนนะคะให้สอดรับกับนโยบายดังกล่าวค่ะ
ค่ะ
ค่ะซึ่งก็มีคุณอภิชาติจงสกุลนะคะอธิบดีกรมพัฒนาที่ดินนะคะกล่าวว่ากรมพัฒนาที่ดินก็ได้มอบหมายให้สถานีพัฒนาที่ดินนะคะที่อยู่ในพื้นที่นำร่องจำนวน6จังหวัดเร่งถ่ายทอดเทคโนโลยีแล้วก็นวัตกรรมใหม่ๆนะคะเพื่อพัฒนาที่ดินด้วยการจัดฝึกอบรมให้กับเกษตรกรนะคะที่เข้าร่วมโครงการค่ะโดยที่จะมุ่งเน้นนะคะความรู้เรื่องลดการใช้ปุ๋ยเคมีนะคะ มาใช้ ปุ๋ยหมักแทนนะคะซึ่งก็จะมีน้ำหมักชีวภาพนะคะที่จะสามารถผลิตจากวัสดุที่เหลือใช้ในท้องถิ่นได้ค่ะซึ่งก็ไม่เพียงแต่จะช่วยลดต้นทุนทางการผลิตนะคะก็ยังจะช่วยในเรื่องของความปลอดภัยต่อสุขภาพของเกษตรกรเองแล้วก็ของผู้บริโภคอีกด้วยค่ะ
ค่ะ เพราะว่ามีการใช้เคมีกันในปริมาณที่เยอะมากเกินไปค่ะทางกรมพัฒนาที่ดินจึงได้ลงพื้นที่นะคะเพื่อเรียนรู้แล้วก็ปฏิบัติแล้วก็ให้เห็นของจริงเพื่อให้เกษตรกร เลี่ยงจากสารเคมีนั่นเองนะคะแล้วก็ได้จัดตั้งศูนย์นะคะเรียนรู้การพัฒนาที่ดินทำแนวเศรษฐกิจพอเพียงค่ะกระจายอยู่ตามที่ต่างๆมากมายนะคะแต่ละแห่งก็จะมี
ค่ะ
เกษตรกรที่ประสบความสำเร็จมากมายทีเดียวค่ะอาทิเช่นในสวนของคุณลุงฉลวยจันทแสงนะคะเป็นหมอดินอาสาค่ะ ประจำหมู่บ้านนั่นเองนะคะหมู่ที่7ตำบลรำพันอำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีค่ะ คุณลุงฉลวยก็มีหน้าที่ที่จะเขาเรียกเพาะปลูกแล้วก็ถ่ายทอดความรู้ให้กับชาวบ้านคนไหนที่สนใจทำเกษตรผสมเขาเรียกไร่นาผสมนะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
เข้ามาดูนะคะในไร่ของคุณลุงฉลวยทั้งหมด16ไร่นะคะแบ่งเป็นปลูกทุเรียน16ไร่ลองกอง16ไร่แล้วก็ปลูกผัก16ไร่ดิฉันก็แปลกใจ ลองกองแถวหนึ่งก็เต็มพื้นที่16แล้วมีทุเรียนอีก 16ลองกองอีก10คือทุกอย่างผักก็ 16
ทุเรียนค่ะ ทุกอย่าง อยู่ใน16ไร่หมดเลย
เพราะแสดงว่าอาจจะปลูกสลับกันหรือเปล่าเราก็ไม่ได้ไปดูพื้นที่ของคุณลุงนะ
ค่ะเราต้องไปดูพื้นที่จริงไปเรียนรู้จริงๆค่ะ
ว่าเป็นยังไงเนาะ ก็เสียดายเหมือนกันค่ะที่ไม่ได้ไปลงพื้นที่จริงกันแต่ก็ นี่คือสิ่งที่คุณลุงนะคะได้รับการ เขาเรียกอะไรอบรมจากกรมพัฒนาที่ดินค่ะแล้วก็โครงการของ เศรษฐกิจพอเพียงนะคะแล้วก็รวมถึง ปลูกพืชยังได้สารพัดอีกนะคุณไม่ใช่เฉพาะแค่นี้เรียนรู้การทำเกษตรแบบผสมผสานอย่างที่บอกซึ่งทุกอย่างก็โอ้ไม่น่าเชื่อดิฉันก็ตกใจเหมือนกันนะ16ไร่ปลูกได้ทุกอย่างเลย
ค่ะก็ดีนะคะคุ้ม
ค่ะ ค่ะค่ะอีกจังหวัดหนึ่งเป็นในส่วนของจังหวัดราชบุรีค่ะโดยคุณ
ค่ะ
มานิต พุ่มร่มชัยนะคะผู้อำนวยการสถานีพัฒนาที่ดินของจังหวัดราชบุรีค่ะนายบอกว่าราชบุรีก็เป็นจังหวัด1ใน6จังหวัดที่นำร่องเรื่องโครงการเมืองเกษตรสีเขียวค่ะซึ่งก็ต้องบอกว่าน่าสนใจทีเดียวนะคะแล้วก็ได้มีการปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐานทางด้านการผลิตให้แก่เกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการเป้าหมาย 2,300 รายค่ะครอบคลุมพื้นที่ 23,000 ไร่ค่ะซึ่งกระจายอยู่ใน 10 อำเภอของจังหวัดราชบุรีค่ะต่อไปนี้เราก็คงเห็นพื้นที่สีเขียวของจังหวัดราชบุรีมากขึ้นนะคะต่อเนื่องจากจังหวัดจันทบุรีเมื่อสักครู่นะคะก็นี่คือ2จังหวัดเดี๋ยวเราจะพยายามหาของทุกจังหวัดมาพูดคุยว่าโอเคจังหวัดไหนมีสิ่งดีๆมานำเสนอนะคะก็
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จะได้มีหมอดินไปช่วยเกษตรกรกันค่ะช่วงหน้าค่ะเรามีในเรื่องของ ปลูกพืชนะคะโดยเฉพาะ ใช้ปุ๋ยสดช่วยปรับปรุงดินแล้วก็เสริมธาตุอาหารในดินค่ะมีวิธีการอย่างไรพบกันช่วงสุดท้ายค่ะ
เอนไซม์เดือด นิวเคซีไลฟ์ส่งยูฟู้ดยึดตลาดเครือข่าย
นิวเคซีไลท์ใส่ใจในตัวคุณ
นิวเคซีไลท์ใส่ใจในตัวคุณ
ค่ะ มาถึงช่วงสุดท้ายค่ะ ก็ต้องบอกว่าสำนักงานที่ดินนะคะ ได้มีโครงการค่ะ เร่งส่งเสริมปลูกพืชด้วยปุ๋ยสดค่ะ ซึ่งก็ให้เกษตรกรรู้จักนำมาพัฒนาแล้วก็ใส่พืชนะคะ
ค่ะโดยวิธีการปรับปรุงบำรุงดินนะคะที่ทำได้ง่ายๆเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีต้นทุนที่ต่ำด้วยนะคะ ก็คือการใช้ปุ๋ยสดปุ๋ยพืชสดนั่นเองค่ะ
ค่ะ
ซึ่งก็เป็นปุ๋ยอินทรีย์ชนิดหนึ่งนะคะ ที่ได้จากการปลูกพืชปุ๋ยสดนะคะ เช่นพืชตระกูลถั่วต่างๆนะคะ ซึ่งก็ปลูกแล้วจะทำให้การไถกลบหรือว่าตัดสับตัดใบส่วนต่างๆนะคะ ลงไปในดินนะคะ ขณะที่พืชยังมี ใหม่สดอยู่นะคะ ซึ่งก็จะมีธาตุอาหารแล้วก็น้ำหนักที่สูงค่ะ ซึ่งพืชตระกูลถั่วนะคะ ก็ได้แก่ปอเทืองนะคะ ถั่วลาย ถั่วพร้า ถั่วพุ่ม ถั่วมะแฮะ ถั่วเขียว ถั่วเหลือง ถั่วกระด้าง แล้วก็โสนค่ะ ซึ่งก็จะทำให้สามารถตรึงแก๊สไนโตรเจนนะคะ ที่มีอยู่ในอากาศนะคะ แล้วก็สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ ดังนั้นเมื่อไถกลบกับพืชเหล่านี้ลงไปในดินแล้วก็จะเกิดการเน่าเปื่อยผุพังสลายตัวไปนะคะ จนทำให้ไนโตรเจนที่สะสมอยู่ในพืชนะคะ ถูกปลดปล่อยลงมาสู่ดินค่ะ
ค่ะ ซึ่งคุณสมโสดดำเนินงามนะคะ ผู้อำนวยการสำนักงานวิจัยแล้วก็ พัฒนาการจัดการที่ดินกรมพัฒนาได้มอบหมายให้ 12 แห่งด้วยกันนะคะ ในส่วนของสำนักงานพัฒนาที่ดินค่ะ ก็เข้าครอบคลุมพื้นที่นะคะ เพื่อให้พัฒนาที่ดินทุกจังหวัด แล้วก็ตลอดจนหมอดินอาสาเข้าไปร่วมนะคะ ในการเรียนรู้แล้วก็
พัฒนา ค่ะ
ช่วยเหลือเกษตรกรเพื่อให้ใช้วิธีการนี้นำไปใช้ก็เรียกว่าช่วยเหลือเกษตรกรได้ แล้วก็ประหยัดต้นทุนด้วยนะคะ
ค่ะ
ซึ่งดิฉันก็เพิ่งทราบว่าถั่ว
ถั่ว นำมาทำ
มีหลายชนิดด้วยกันนะ
ใช่มาทำเป็นปุ๋ย
ถั่ว พอเทืองถั่วลายถั่วพล้าขออภัยนะคะ รู้จักถั่วเดียวถั่วเขียวกับถั่วฝักยาว
ค่ะเพิ่งเคยได้ยินเหมือนกัน
แต่ว่าถั่วฝักยาวไม่สามารถเอามาใช้ได้นะมีหลายชนิดนะคะ เพราะงั้นต้องดูแลดูเขาเรียกว่าปฏิบัติตามของหมอดินแล้วกัน ถ้าเรามาทำกันเองถามว่ารู้เรื่องไหมก็ไม่รู้เรื่องนะ
ค่ะ
แล้วก็เอาสดๆด้วยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ไถกลบลงไป ก็มีธาตุอย่างที่บอกใช่ไหมเมื่อกี้แก๊สไนโตรเจน
ค่ะ ไนโตรเจน ใช่ค่ะซึ่งไนโตรเจนนี่ก็สำคัญสำหรับพืชผลไม้ทุกชนิดเลย
ค่ะ ค่ะนะคะ
ค่ะ
คุณสม ยังบอกอีกว่าค่ะ การปลูกพืชปุ๋ยสดเพื่อไถกลบบำรุงดินนะคะ อาจปลูกพื้นที่ในแปลงใหญ่แล้วก็ไถกลบก่อนปลูกพืชหลักนะคะ ก็มีวิธีการอยู่นะคะ คุณผู้ชมแล้วก็ปลูกพืชแซมระหว่างร่องของพืชหลัก ก็เหนื่อยเหมือนกันนะมัน มีร่องหลักแล้วก็มีแซมขึ้นมาแล้วก็มีการไถกลบเพื่อให้เกิดปุ๋ยสดโดยตรงนะคะที่เป็นประโยชน์ต่อพืชนะคะหลังจากปลูกพืชแล้วก็ต้องบอกว่าหลังจากนี้จะเจริญเติบโตอย่างเต็มที่ค่ะป้องกันการแย่งธาตุอาหารด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
วิธีการก็
สลับซับซ้อน <laughs> นี่
นิดนึงนะคะก็ต้องไปดูของจริงว่ายังไงแต่ว่าชาวบ้านก็น่าจะทราบนะว่า
ค่ะ
ถั่วพวกนี้ก็มีประโยชน์นะคะ
มีประโยชน์ค่ะ
แล้วก็มี
ค่ะซึ่ง
ปอเทือง
อืมค่ะ
นะคะ
ซึ่งประโยชน์ของพืชปุ๋ยสดนะคะก็จะมีเพิ่มปริมาณอินทรีย์วัตถุในดินนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
บำรุงแล้วก็รักษาความสมบูรณ์ของดินเพิ่มธาตุไนโตรเจนนะคะที่เป็นอาหารหลักให้แก่พืชนะคะโดยช่วยละลายธาตุอาหารในดินให้แก่พืชแล้วก็ช่วยรักษาความชุ่มชื้นในดินแล้วก็ทำให้ดินอุ้มน้ำได้ดียิ่งขึ้นค่ะ
ค่ะ ค่ะหลังแก้ปัญหาเรื่องดินแล้วนะคะก็ทางเกษตรนะคะเองก็ไม่ได้ละเลยเรื่องปัญหาการขาดน้ำเพราะฉะนั้นก็มีการแก้ปัญหาเรื่องน้ำเหมือนกันก็คือพื้นที่ของ พื้นที่ลุ่มนะคะแล้วก็ที่สูงจะมีปัญหาเรื่องการจัดการน้ำเพราะฉะนั้นก็ได้คิดค้นเครื่องสูบน้ำแบบสุญญากาศ
อืม
ยังไงล่ะเนี่ยหรือที่เรียกว่าพญาแร้งให้น้ำนะคะ
พญาแร้งน้ำ พญาแร้งให้น้ำ
นะก็ประมาณว่าก็มีการพัฒนาอุปกรณ์เพื่อให้ใช้ให้เหมาะกับพื้นที่ที่
ค่ะ ค่ะ
หน้าแล้งนะคะหรือว่าภัยแล้งที่เกิดขึ้นก็ช่วยได้เหมือนกันนะคะก็ขอบคุณข้อมูลจากเดนิวก็มีข้อมูลดีๆเยอะเยอะแยะมากมายทีเดียวค่ะ
แล้ง ค่ะ ค่ะ
ค่ะในส่วนของ คุณสวัสดิ์คงคนึงค่ะมีเกษตรกรต้นแบบของจังหวัดสงขลามาพูดคุยกันด้วยค่ะว่าการทำเกษตรต้องอาศัยปัจจัยทางด้านการผลิตทั้งดินน้ำแล้วก็แสงแดดปุ๋ยค่ะ จึงทำให้พืชอุดมสมบูรณ์นะคะดังนั้นการทำเกษตร ของตัวเองก็จะคำนึงถึงการ ปรับพัฒนาที่ดินนะคะแหล่งน้ำแล้วก็การทำปุ๋ยไว้ใช้เองค่ะโดยยึดปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะคะของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะคือจะเน้นพึ่งพาตนเองให้ได้มากที่สุดค่ะ แต่ก็ต้องศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับปัญหาเรื่องของดินด้วยนะคะค่ะ
ค่ะอีกทั้งนี้นะคะการใช้ปุ๋ยเคมีนะคะก็ในปริมาณที่มากนะคะทำให้ต้นทุนทางการผลิตค่อนข้างสูงค่ะ
ค่ะ
จนกระทั่งสถานีพัฒนาที่ดินนะคะก็ได้แนะนำตัวอย่างดินไปนะคะแล้วก็ได้ มีการพัฒนานะคะให้มาปลูกปุ๋ยพืชสดนะคะเพื่อไถกลบเป็นอินทรีย์วัตถุให้กับดินค่ะโดยปลูกหญ้าแฝกนะคะเพื่อสร้างความชุ่มชื้นให้กับพื้นดินนะคะที่สำคัญแล้วเนี่ยเกษตรกรนะคะก็ยังสามารถเลี้ยงโคนะคะแล้วก็นำมูลของโคเนี่ยมาทำปุ๋ยหมักได้อีกด้วยค่ะ ปุ๋ยอินทรีย์นะคะก็จะมีคุณภาพสูงนะคะสามารถนำมาทำเป็นน้ำหมักชีวภาพสารสกัดชีวภาพแล้วก็สามารถเป็นพืชสมุนไพรที่สามารถที่จะขับไล่แมลงได้อีกด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืก็เกษตรกรเขาเท่าที่สังเกตนะคะเขาไม่ได้ใช้ต้นทุนมากมายไม่จำเป็นต้องไปซื้อปุ๋ยอินทรีย์หรือไปซื้อสารเคมีแต่ก็ใช้น้ำหมักให้เกิดประโยชน์
ค่ะ
ใช้ผักผลไม้ที่มีอยู่เอามาให้เกิดประโยชน์แล้วก็เขาเรียกว่าเอาสมุนไพรมาใช้เป็น คล้ายๆสารเคมีตัวแทนเคมีเพื่อลดการ
ค่ะ เพื่อลดค่าใช้จ่ายในการ
ค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นนะคะที่ลงทุนไปค่ะแล้วก็คุณสวัสดิ์ยังทิ้งท้ายด้วยค่ะบอกว่า
ค่ะ ค่ะ
เราจำเป็นต้องปรับปรุงแล้วก็พัฒนาที่ดินอย่างต่อเนื่องนะคะไม่ใช่ว่าทำทำหยุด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 นะคะก็จะไม่เกิดผลดีค่ะแล้วก็ให้ยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียงเป็นหลักเกษตรกรก็จะอยู่ได้แล้วก็ไม่ขาดทุนด้วยนะคะนี่คือประเด็นสำคัญค่ะที่เราอยากจะนำเสนอให้กับคุณผู้ชมทางบ้านได้ รับรู้เกี่ยวกับวิธีการ save cost นะคะหลายสิ่งหลายอย่างค่ะรวมถึงข่าวว่าในภาวะนี้ควรจะรับมืออย่างไรโดยเฉพาะน้ำท่วมหรือว่าภัยแล้งที่เกิดขึ้นค่ะสำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้วค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะพบกับเราสองคนกันได้ใหม่นะคะ
พบกัน ได้ใหม่นะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ